มื้อนี้เจมาเลาะเบิ่งค่ะ เห็นดงผักกูดมันใหญ่แล้วเนี่ย ที่จริงนะ ถ้ามาช้ากว่านี้นะ คือมันแก่หมดแล้วพุ้นนะ นี่ค่ะ แก่หมดแล้ว แต่บางต้นก็บ่ทันแก่ เดี๋ยวมาเก็บผักกูดกันเนาะ ต้นมันใหญ่ มันขึ้นหลายปี เหง้ามันน่ะ เนี่ย เหง้ามันนี่แบบสูงแฮงเลย มันขึ้นทุกปีทุกปี สวนบ่ค่ะ หม่องนี้มันดินอุดมสมบูรณ์ค่ะ ติดน้ำตกแม่น้ำเนาะ กำลังขึ้นเต็มหนึ่งค่ะ ติดถนนใหญ่จ้ะ เรียกว่าเป็นหยังดอก บ่แม่นทางจอด มันทางอัน บ่แม่นทางที่เขาเจ้ามาจอดรถ เขาก็บ่ฮู้ดอก ว่าอยู่ลุ่มเนาะ มันก็สิเป็นหยัง <laughs> มาทำมาหากิน ป๊าด อวบคักแท้เลย พุ่นหาแม่นหมดเลย ถ้ามาอาทิตย์หน้านี่คือแก่ก่อนแล้ว พอดีเก็บ พอดีเก็บ นะ เกี่ยงมันลอยอยู่เนาะ มันงามค่ะ ผักสกุง ไปให้หมู่ให้พวกนะคะ หมู่พวกมาบ่ได้ แล้วก็จะมาฝากให้ยาย มาฝากให้ยาย คนมักเข้าป่าค่ะ มาซื้อบ่เป็น เลิกงานออกมาเลย มันดงมันค่ะ ทั้งหมดดอก มันประมาณไร่กว้างอยู่เถิน มันหมดแฮงดึง หักแล้วบ่ โอ้ หักเอา ผลไปดึงมัน เบิ่ง เบิ่ง เมื่อนี่งามคัก นั่งขานี่พี่น้อง มืดบ่อยากได้ปลาทางบ้านค่ะ มาเด้อ ปลาทางบ้านมืดค่ะ บ่อยากกิน บ่อใหญ่แฮง ขึ้นหลายค่ะ พุ่น เฮ้ย แม่นหมดเลยค่ะ นี่เด้อต้นมัน สังเกตไหม ต้นเฟิร์นมันสิล้มเนาะ แต่ว่าต้นนั้นผักกูดมันสิตั้งอยู่สิตลอดเวลาเลยจ้ะ ประมาณนี้ เบิ่ง เบิ่ง พุ่นน่ะ สิออก มาข้าวก่อนนี่ยังอันน้อยๆ จ้ะ นี่ เบิ่ง เบิ่ง เนี่ย อวบคักเลย เบิ่งเงานั่งมันมีแต่หลายเนี่ยพุ่นน่ะ น้อยๆ นี่ อันนี้บ่มีขนค่ะ กินได้ แบบเฟิร์นสิมีขนเนาะ อันนี้มันเกลี้ยง คนมากินน้อยๆ จังซี้ พอดีกินเลยค่ะ อ่อน เป็นไรจ้ะ อ่ะ ท้ายสุด สุดท้ายแล้วเนาะ ฝนมาแล้วจ้า ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน ไปค่ะ เก็บบ่เบิดดอก พอซ้ำกินฝากลูกฝากลูก หลายค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่มีหมด มันดงใหญ่จ้ะ มันดงใหญ่ กำลังโผล่ขึ้นมาหลายไป ฝนทั้งแดดทั้งลม มาพร้อมกันหมดเลยที่มาหมด นี่นะคะ โอ้ย กำลังดันขึ้นเต็มแล้ว สะออน ถึงแม่ก็สะออน